สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ช่องหมอลำเก๋ค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเหิม บ้านเฮาเอิ้นบักหุ่งเหิมนะคะ บ้านภาษาไทยเพิ่นเอิ้นบักหุ่งฮาม บักหุ่งฮามนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เตี้ยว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  ภาษากระเบียง เอาเผ็ดบ่ ตามใจแม่ค้าเนาะ แซ่บปากแดงค่ะ เดี๋ยวเอาทัพพีก่อน ทัพพีก่อน ต่อไปก่อน นี่ค่ะ ใส่กระเทียม ใส่ผงนัว ก็น้ำตาล
ขีบปลาไม่
ไม่ขีบปลา เอาไปไว้ใส่ถุงเนี่ย ไม่ไปเล็กขีบปลาอะไรเดี๋ยวมา
ตำรวจมันก็แต่งเอาจับเอา
ตำค่ะ ตำ กล้องสั่น กล้องสั่นสะเทือน อันนี้ใส่มะเขือเทศ เก็บมาซิมเด้อ แผนกซิม กินเผ็ดได้ปะ
ตำได้เลย
ข้างหน้าเขาจะเสื่อนโซกเล็กเนาะ เออ ตำซั่ว ตำซั่วคือกันบ่บัดนี้
อันเดียวกัน
เขาก็บ่เอิ้นตำซั่ว เขาเอิ้นโซกเล็กกัน
บ้านนอก
อันนี้แซ่บปากแดงค่ะ เดี๋ยวพี่นากับปั่นจักรยานมาหนึ่ง ใส่ทัพพีหนึ่ง ตามไปด้วยน้ำปลา
ก็ไม่คือว่าขาว
บ่ขาวบ่ ว่าไหนกิน
ไม่เกี่ยวกันหรอกครับ ขาวกันหนึ่งแซ่บหนึ่ง มันไม่เกี่ยวกันสิ
น้ำกระเทียมดองนิดนึงค่ะ สูตรโซกเล็ก เอาใส่หัวหอยนำบ่ หัวหอยอยู่ข้างหลังเอามา
ได้ยังก่อน
เอาต้มไปเนี่ย
ต้มแล้วลวกแล้ว
ก็ต้มอีกแน่ ต้มไปนี่แม่
บ่แล้วเพิ่นแต่เพิ่นเอาเตาหยังออกแล้ว
เอาดีซอยตัวนอกก็ซอยต้นหน่อยๆตัวน่ะ
อ่าตอนนี้ไง
ก็ซอยมันต้นใหญ่หัวใหญ่โพดน่ะ
กินน้ำกลนก็ได้
เดี๋ยวตำตำมันนั่นเนี่ยตำมัน มีเห็นตัวกินบ่ดูข้อแข็ง
นี่หยัง
ปลาแซลมอนไหม เอ้ย
นี่ตอนพี่น้อง เสร็จละสากบัง นี่นี่นี่
ตำปลาแซลมอนไหม
เป็นบ่โหลด
นี่ก็ใส่ไปเลย
เออนี่ยังก็ใส่อยู่โหลดเนาะ ลูกค้ากินบ่คือเก่าล่ะ
มาใจกันด้วยไม่ใช่เป็นลูกค้า
คิดหนึ่ง
ใส่กับรุ่นค่ะใส่กับรุ่น
กินปลาเดียว
นี่ แผนกว่ามาถือครกจับครกให้เลยแผนก
ใส่
มันบังโคกนี่ละ ปล่อยมาซิมอ่อย
อืม
ชิมเลยเชียร์นี่คืออะไรค่ะ ภาษาแม่ไม่ได้เห็นอ่ะ
สากกับโคก
บ่ได้แม่ต้องสาก
มักสากกับโคก
มันใหญ่ อากาศเลย
เบิ่งอะโชว์ดู โชว์สาก
อ่อยมาซิม
บักเดนบอกบักเดนซื้อในเพียง เออกินปลาแดก
เอายังใส่
เอาปลาแดกใส่
ตาเข้มเหรอเด้
เดี๋ยวคอยว่าผสมไหม พอดีแล้วสัน
น้ำตาล
พ่อพอดีแต่ พอดีแล้ว
โอ้โอ้โคก
เย็ดยั่วพะนา
มันก็ยังไปขาเป็น ยั่วนะ
กินไป
นี่พี่น้อง ตอนไปตอนพร้อม
จะตามเรื่องพ่อแล้วจะจำ
นี่ค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งยั่วยั่ว
ทุ่งใจเจี๊ยบหอยนี่คือ
ถุงไปสองถุง50ได้หลายบ่ เพียงน่ะทอดเนื้อ
โอ้
ผู้สาวค่ะผู้สาวว่าเป็นผู้สาวกี้เขาเด้ ผู้เป็นผู้สาวเขากี้เด้นี่
เอากิน
ผู้สาวมาแต้น บ้านไผ่โอ้นบ้านผือ
มันบ่ม
ดอนบง
เออบ้านดอนบม
แฟนมันน่ารักเลย
ไปแก้มเอาน้ำ
โสดค่ะสองสาวนี่โสด
ไม่ได้เกี่ยวเออ
ปวดอยู่กับเมีย
เอาน้ำโค้กให้หนู
ไอ้แม่ลูก
มาหย่อน หย่อนหลังวันเกิดให้ หนุ่มเอ็ดจากหลอด
มันไม่ซ่อมแต่
เอาเปียกก่อนไม่ได้หนิแม่ขอตาเขียว
แกซ่อมมาดูลูก ลูกเราไม่กิน
ก็ละลูก
อะไรขึ้นกินเลย
จานมาล่องน้ำบ่จาน
จานมาให้น้องรู้น้ำ
นี่บ่
นี่เดียวกับมาเดียว น้องเสร็จบ่ น้องสิเอาที่น้ำปลาใส่ เอาบ่
ประกอบบ่มีติ
เอ้ยลืมใส่บักกอก
เต็มตู้เย็นเลย
โอ้ย
น้ำปลามา
ลืม
โจ้ย่างดี
น้ำปลามามาเสียตึ้ง
ลืมเอาบักกอกมา
เอาบลูทูธเขาบ่ได้จิอ่อย
เต็มส่งฟิตเลย
เนาะน้องเก๊กก็บ่บอก
เอาขวดเปิดไปดู
คนไหนพ่อไม่รู้ ตาม
มากินไปที่ ไม่ต่ออิ่มหากินปลาพ่อ
หนูอิ่มเต็มเลย
เอาเกี๊ยวมา
เฮ้ยทากันตัวเนาะ
เอา
ด้วยกินตัวเนาะ
เอาบ่
อืม พร้อมกันไหมจังได๋สิมา
มันจะถูกเบิด ผู้เพชร
เฮ็ดเสร็จละ ออยอัน
แซ่บอยู่ว่ะ
แซ่บหยัง
เพชร
บักพริกแห้ง
พริกบ่หุ้งอ่ะ
มีเกตแต่เพชรเพชร
เอาแค่สามจุ่มเลยที่นี่หน่อยกับพริกนี่
บักพริกแห้ง
อืม
นี่วันนี้กินน้ำสา
เอาปลามาลงแซ่บเลย ได้บ่อ่อยบลูทูธอ่อย
มันต้องไปผูกผุนมาเป็นบ่
ว่านี่เปิดแหม
เออ
ก็คือบ่บอกว่าสิบูซั่นน่ะ
หมูแม่ ก็บูว่าถึงดอกโทรศัพท์มันเอียง
อืม มันไก่โพดผูว่าถึง
หันหน้าเบิ่งกล้องดูหนึ่งสิถ่ายอันขึ้นหน้าปก ออยอัน แลบลิ้นคือแลบอยู่ หนึ่งสองสาม เออ
เอ้ยเขาเรียกแบบทอง
บ่เห็นท้องดอกเอาแต่นม
อาจจะโน่กับ
เขาเริ่มหมดสิบ
ซีเมนต์
ซีเมนต์
เห็นบ่ คนเห็นบ่ เบิดน้ำไม้เด้อพาไปกินข้าวอยู่หน้ามาตอนเที่ยง
มาตะเวน
มาตอนเที่ยงแม่กินปลาหน้าแม่ กับกุ้งโดดพายายมานำ
แก้วนี่เป็นแต่แตกดีเนาะมันบาง
แตกดู
เอานี่ดิ
ล่มแล้วเปงเล้งอิหยังเนี่ย
หอย
เฮ็ดหยังเนี่ย
กินแล้วก็บ่คุ้มเลย
เอา
ได้ลวกโซดาไฟดีดีไหม
ฟอยตัวเขาจะเอามาใหม่ๆแม่
เนี่ยโซดาขัดเกียร์ลวกน้ำร้อนมันก็มีพริกผงใส่มะขวดใส่หยัง
เอาวิผงมีอยู่
โอ้ยเห็นเอาใส่ไหม ใส่ไปกินแล้วก็มาคุ้มไปเลยนะ
มันก็คำก่อยตัวนั้น
เอ๊ะยังแต่ละเนาะ
มันเผ็ดแล้วใส่น้ำตำหูเอา
เออนั่นแหละแล้วก็ไว้ติดตำคุ้ม
ถ้าใช้เรื่องไหนกิน เป็นของหัวหอย
จ้งไปเขียบก็จะไปจ้งไปเขียบจะบอกหอย จ้งไปเขียบว่า
โอ้ยแล้วเราก็มาแล้ว
แม่เขามาไหม
เห็นบ่เรามาแล้วก็ได้เบียกเห็นบ่ มาเด้อจ้ากินข้าวไอ้ ขายรถ
แก้ม
ขายตูก็ได้ขายตู
ไอ้ตู
ตัว คือบ่เห็นว่ะ เครื่องเก่ามันสีเครื่องนี่